ข่าวสั้นประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตือนครั้งสุดท้ายแล้วนะ รุ่นที่ สิบเจ็ด ไม่มีรอบเก็บตก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันเลยครับ ก็ตามที่เพจ ที ซี Thailand นะครับ ได้โพสต์แจ้งเตือนให้ผู้สมัครรุ่นที่ สิบเจ็ด ได้รีบดำเนินการทำหนังสือเดินทางเล่ม สิบ ปี แล้วก็ ไปดำเนินการตรวจสอบประวัติของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วผลของการตรวจสอบประวัติต้องขึ้นว่า ไม่พบประวัติเท่านั้น หากพบประวัติ ท่านจะไม่สามารถเข้ารับการสัมภาษณ์ได้ กรณีเดียวที่เขายกเว้นให้อนุโลมให้ก็คือเป็นคดี เกี่ยวกับทหารเท่านั้นนะครับ นอกนั้นท่านจะต้องไปคัดแยกให้เรียบร้อยก่อน ถ้าสุดท้ายท่านจะมาอ้างว่าคัดแยกยังไม่ทันหรือว่ายังอยู่ระหว่างดำเนินการก็ตามนะ เจ้าหน้าที่เขาจะไม่ให้สัมภาษณ์นะครับ แล้วจะปัดตกนะครับ จากรุ่นที่ สิบเจ็ด ไปเลย แล้วก็ไปเจอกันอีกทีในรุ่นที่ สิบแปด เพราะว่ารุ่นที่ สิบเจ็ด จะไม่มีรอบเก็บตกใดๆทั้งสิ้น หากใครไม่พร้อมนะครับ ก็เตรียมตัวนะ ไปรุ่นที่ สิบแปด ได้เลยและเขาก็มีความเคลื่อนไหวให้ทราบนะครับว่าการประกาศลำดับคิวนะครับ การตรวจสอบลำดับจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ย้ำนะครับ เขาแจ้งว่าจะตรวจสอบลำดับได้เร็วๆนี้ นั่นหมายความว่าใกล้เต็มทีละ ใกล้ที่เขาจะประกาศลำดับคิว ถ้ายังไงอาทิตย์หน้าติดตามข่าวสารแบบใกล้ชิดเลยนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้นิดนึงนะครับ อันนี้เอาข้อมูลอ้างอิงจากรุ่นที่ สิบหก มาให้นะครับให้ทุกคนเตรียม เอกสารแบบนี้ไว้ให้พร้อมแล้วกันนะครับ มันก็จะมีใบตรวจสอบประวัติอาชญากรรม และก็หนังสือเดินทางเล่ม สิบ ปี โดยที่หนังสือเดินทางเล่ม สิบ ปีไปถ่ายสำเนานะครับจำนวน สิบ ฉบับ วิธีถ่ายถ่ายยังไงก็ถ่ายตามที่ท่านนะครับ ได้รับข้อมูลตอนที่สมัครนั่นแหละ ถ่ายแบบนั้นเลย หากใครไม่แน่ใจกลัวถ่ายผิดถือหนังสือเดินทางมาถ่ายในกระทรวงครับ ร้านในกระทรวงถ่ายได้ถูกต้องแน่นอนนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน สอง ฉบับ ส่วนผลตรวจ เอ ที เค นะครับ อ่า ก็เดี๋ยววัน เดี๋ยวรอประกาศอีกทีละกันว่าเขาจะใช้หรือไม่ใช้ยังไงนะครับ ใบรับรองฉีดวัคซีนนะครับ ให้ไปดูที่แอปหมอพร้อม หรือถ้าใครมีใบจริงก็ใช้ในใบนั้นได้เลยนะครับ ใบที่ท่านมี จากหน่วยงานจากต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามนะครับ สามารถใช้มาแทนการรับรองฉีดวัคซีนได้ทั้งหมด แล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินนะ เราเคยยื่นใช้ใครก็ให้ใช้คนนั้น หรือถ้าเราจะมาเปลี่ยนเราก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่ในวันที่มาสัมภาษณ์แล้วกันนะครับ เอาสำเนามาถ่ายด้วย แล้วก็หากไม่ได้เซ็นเดี๋ยวเราเซ็นรับรองเองเนาะ และข้อเจ็ดนะครับ ก็จะเป็นใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ ถ้ามีนะ ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรครับ เป็นแค่ออปชั่นเสริม เป็นตัวเสริมที่ว่าใครขับรถเป็นนายจ้างเขาต้องการพอดี เราจะได้ไปทำงานกับนายจ้างคนนั้น เท่านั้นเอง ถ้าหากท่านไม่มีไม่เป็นไรนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสัมภาษณ์ไปดูด้วยนะครับ ผมพูดรายละเอียดไว้เยอะมาก แล้วมีสองตอนนะ ตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง ตอนที่หนึ่งก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เข้าไปดูได้เลย ส่วนตอนที่สองมันจะต่อเนื่องจากตอนที่หนึ่งให้โดยอัตโนมัตินะครับ ที่อยากให้ไปดูเพราะผมสรุปนะครับ การสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่แบบที่คุณไม่ต้องท่องจำนะครับ คุณแค่เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่จะถามเรื่องอะไรบ้าง แล้วคุณเตรียมความพร้อมนะครับ อันไหนที่คุณเตรียมข้อมูลได้คุณก็เตรียม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ